ดูเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นครับ เจ้าถิ่น ยังไงตีชะโด นี่ ใส่ฟู่ใส่ฟู่ เจ้าถิ่น อ่ะมีมองมีมอง <laughs> เขินเขิน ตีดูหน่อยตีดูหน่อย ตีเป็นให้ดูหน่อย ใช้เหยื่ออะไรอ่ะ นี่ นี่เจ้าถิ่น ยังไง นี่ <laughs> เจออย่างนี้เป็นไงครับเป็นไง <laughs> นี่ พันเก้า เจ้าถิ่นตีชะโดครับตอนเย็นตอนเย็น เหยื่ออะไรเนี่ย เหยื่อตรงไหนวะน่ะ ฮะ
ติดอยู่ตรงโน้น
ตรงไหนวะ ติดอยู่ต้นไม้เหรอ
อือฮึ
ไหนยังไม่เห็นหนอนยางเลย
เอ้ยหนอนยางหนูเกิดเดินอยู่ตรงเนี้ยจะเห็น ตัวสีเขียว
ซื้อมาตัวอะไร
อันนี้แม่หนูซื้อให้ครบชุด
เหรอ
ตรงนู้น
ต้นไหน โอ้ยมันไกลเกิน ไหนวะ
งานครับ สีเขียวๆ กิ่งที่เลยมาหน่อยนึง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันติดไกลเกินมันขึ้นไปเอาไงเอากบยางไปใช้เอา
พี่มีเบ็ดใบพัดสักตัวป่ะครับ
เบ็ดมา ใบพัดไม่มี เอาเบ็ดมาเดี๋ยวประกอบให้ <laughs> เจอเด็กชอบตกปลาเห็นตั้งนานแล้วแหละ ให้กบยางมันตับไป มาเหรอโอ้โหสายอ่ะ สายไปง่าเหรอ
ครับสายมันน้อยเดียว
มันไม่น้อยเดียวหรอกสายมันเป็นสายเอ็น ไม่ต้องกัด กัดทำไมอ่ะ นี่แม่ซื้อมาให้เหรอ
ครับ
สายมันพันข้างในอ่ะ
ไม่ได้พัน
พัน ไม่จะพันใช่ไง เอาไปตกเล่นๆนะอย่าลงน้ำลึกนะ
ครับ
นี่ เห็นเบี่ยงตั้งนานแล้ว เลิกใช้เบ็ดกระป๋องแล้วเหรอ ฮะ เบ็ดนี่แทน เอาไว้ตกปลาหมอดีกว่ามั้งเนี่ย
แม่หนูซื้อไอ้ที่ตกปลาหมอมาแล้ว
อ๋อ อะไร
วันก่อนหนูก็คิดว่าจะได้ดู
ทำไมมันกัดเหรอ
สายมันน้อย
ฮะ
สายมันนิดเดียว
สายมันนิดเดียว
กัดไอโดกัดขาด
ขาดเลย ใช่เปล่า แล้วสายเอ็นเนี่ยนะ
อือฮึ
แล้วสายเส้นเดียวเนี่ยนะ
ครับ
โอ้เหยื่อขาดแน่ ล็อกสแนป BBO ครับ ต่อให้น้องไป ขาดก็ไม่ต้องไปเสียดายมันหรอก ซื้อใหม่เอา ไม่มีตังค์อีก
อันนี้แม่หนูเพิ่งซื้อมาให้ถูกๆ290
อย่างเป็นปะเนาะ สายเส้นปิ๊ดเดียว เอา มันตับ เสร็จแล้ว อะไรเนี่ยลอก <laughs> เอา
ครับ
โอเคนะ ดูตีแล้วก็ปิดตีแล้วก็ปิดมันด้วยพี่ไปละ วันหลังบอกให้แม่ซื้อ600-700เลย ไปนะ
ครับ
ขยับ ดูขยับหลายตัวเลย โอ้โห ไฟสวยด้วย โอ้ไฟสวยๆงั้นเลยเว้ย มันจับมินิ มาอีกหนึ่งแต้มครับไซส์สวยๆครับปลามันขึ้นมาจากคลองครับมาอยู่นานเนี่ย ไซส์สวยๆเห็นหลายตัวเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับเจ้า แบตหมดปะเนี่ย พูดตั้งนาน ไซส์สวยเลย สุดยอดมากครับปากทางเข้าหนองเหลือมครับผมบอกหมายไว้เลย <laughs> นาข้างทางครับผมสุดยอดครับ นาเนี้ยแหละมีปลา เชื่อผม พอได้ไป2ตัวแล้ว มีแต่มันจะไซส์ไม่โตอ่ะ นั่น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  ให้ป๊อกป๊อก เก็บตังเค็ม โอ้ย ไฟสวย เพิ่มมีปลาเว้ย <laughs> นาที่เขาไม่ตีกันนี่แหละตัวดีนี่ครับเป็นเจ้าเหมือนตั้มมินิครับผม ยอดมากครับได้สวยเลย เดี๋ยวลองตีต่อ ทะเล ยัง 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 โอ้ยปลาช่อนไอ้เหี้ย โอ้ยขอบ ตัวเท่านี้ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน่อยไม่เข้าปลาช่อนนะครับ ถ่ายรูปกันเดี๋ยวจะไปมันไป ดูมันกัดเข้าไปดิ โอ้ย ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อย แชะ แชะ โอเค เดี๋ยวปล่อยมันไปครับ กล้องไม่รู้กดถ่ายตั้งแต่ตอนไหน โอ้โหแล้วกัดซะอย่างนี้ ตาย เดี๋ยวปลดมันดีๆก่อน เหงือกมันแตก ตีให้มันเข็ดๆนะปลา เอาออกง่ายๆแล้วก็โยนไปหาลูกมัน ปลานาครับผม มันตับมินิ สุดยอดมากครับ แหน่ กัดกัดกัดเอ้ยกัดไม่โดน ไอ้เวน ดักตีเอาตามช่องน้ำไหลนะครับ กัดเหยื่อไม่เข้า มีตัวเดียวด้วย ห่วย ตกไปอุ้ยกัดอุ้ยกัดอุ้ย นี่ไงโดน ปลานา ปลานา ส่งยาวๆปลานา มันตับนะ มาแล้วจ้าตัวแรก ก็เป็น ถ่ายไปเนี่ย2 นาที กลับเป็นเจ้ามันตับมินิครับผม นี่ปลานา กว่าจะหาเจอโอ้โห ขี่รถรอบเมืองเลย โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับมันตับมินิครับผมนี่ ตัวแรกปลาหลังแถวหลังโคกปีบนะ ไม่ค่อยมีตัวเลย โอเคครับผม สุดยอดมากครับปลานะ จอยครับผม